สลับพามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับจริงๆแล้วก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ ทอมคนนี้บอกว่าโมโห
ค่ะ
ญาติแฟนชอบพูดแซะพูดเหน็บพูดแขวะล่าสุดทนไม่ไหวคว้ามีดแทงคนเจ็บเนี่ยนะฮะต้องไปร้องขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งช่วยและนี่คือนาทีร้องขอให้ช่วยเหลือชีวิตเธอครับ คนเจ็บนะฮะนางสาวทองสุขวัย 45 โดนแทงเข้าซี่โครงซ้ายแผลกว้างสัก 10 เซนครับ เธอมาขอความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยริมถนนสุขุมวิทที่บางละมุงชลบุรีช่วงเย็นๆเมื่อวานนี้นะครับเธอบอกว่า โดนทอมแทงมา ทอมเนี่ยเป็นแฟนของญาติเธออ้าวทะเลาะอะไรกันมีปากเสียงกันก่อนหน้านั้นครับ พอโดนแทงเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะเพื่อนบ้านพาเธอขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วมาส่งที่ป้อมกู้ภัยเพื่อมาขอความช่วยเหลือปฐมพยาบาลและเธอยืนยันจะเอาผิดกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด พาส่งโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อยนี่คือคนเจ็บที่มาร้องขอให้ช่วยเหลือชีวิตด้วยเพราะว่าโดนแทงมาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับบริเวณห้องแถวซอยจุฬารัตน์ห่างป้อมกู้ภัยสัก500 เมตรเจอคนก่อเหตุนะครับสมมุติว่าชื่อนางสาวกุ้งเป็นทอมอายุ 35 รอมอบตัวตำรวจก็ยึดมีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดพับฮะยาวครึ่งไม้บรรทัด15 เซน เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเธอพร้อมจะเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วฮะคือไม่หนีไปไหนแทงเสร็จก็นั่งรอมอบตัวอยู่ตรงนี้แหละเธอบอกแบบนี้อยู่กินกับแฟนสาวชื่อส้ม
อืม
อายุ 38 โอ้โหเป็นแฟนกันมานานกว่า 10 ปีแล้ว
ค่ะ
ส่วนคนเจ็บเป็นญาติแฟนพักห้องติดกันเลยทีนี้มันมีปัญหาย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา 22 พฤศจิกา แฟนมาทุบตีเธอด้วยความหึงหวงแฟนหึงหาว่าเธอเนี่ยไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนเจ็บทั้งที่ไม่จริงจังหวะนั้นคนเจ็บตะโกนยั่วยุแย่เลยบันดาลโทสะไปทุบกระจกห้องคนเจ็บแตกเสียหาย
นี้เหมือนแบบแฟนผมเป็นคนขี้หึงเขารู้อยู่แล้วครับ เหมือนกับเขาแบบว่าไม่ชอบหรือว่าไม่อะไรก็ไม่รู้เคยเรียกเข้ามาคุยแล้ว
สาวทอมคนนี้เธอเล่าแบบนี้นะไปทุบกระจกเพื่อระบายความโมโหที่โดนพูดยั่วยุแย่
แต่เขาก็บอกเขาไม่มีอะไรแต่พอเขาเข้าห้องไปเขาจะพูดลอยๆ
คนเจ็บเลยไปแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
พูดจุดประเด็นแบบเหมือนแบบเหตุเกิดขึ้นจริงเงี้ยอย่างผมออกไปซื้อของเงี้ยเขาก็
1วันผ่านไปพอมาเมื่อวานฮะคนเจ็บยังด่าทอไม่เลิกเกิดปากเสียงทะเลาะรุนแรงเธออ้างบันดาลโทสะฮะคนก่อเหตุคว้ามีดแทงไป1ครั้ง
บางทีเขาก็ตามออกไปเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้ไปกับผมนะ เขาออกไปไหนผมไม่รู้ ผมกลับเข้ามาเขาก็กลับเข้ามาเงี้ย
หลังจากนั้นก็เก็บเสื้อผ้ารอมอบตัวพร้อมเข้าไปอยู่ในเรือนจำครับรอตำรวจมาสอบปากคำตำรวจสภ.เมืองพัทยามาถึงก็คุมตัวพาไปโรงพักสอบปากคำเห็นไหมคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
ค่ะ
เธอเตรียมพร้อมเลยอะหมวกเอยเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวคือรู้ว่าช่วงนี้อากาศเย็นไงคือถ้าหากว่าต้องเข้าไปอยู่ด้านในไม่รู้ว่าอุปกรณ์ให้ความอบอุ่นจะเพียงพอหรือเปล่ากระเป๋าพร้อมเป้เสื้อผงเสื้อผ้า นุ่งห่มคลุมให้อุ่นที่สุดครับพร้อมเข้าเรือนจำเลยฮะเหมือนพร้อมยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองทำตำรวจจะสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนแล้วรอคนเจ็บอาการดีขึ้นจะสอบสวนอีกครั้งยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าหรือคำชี้แจงเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องมีดใช่ไหมส่วนข่าวนี้ก็เกี่ยวกับมีดเหมือนกันค่ะเป็นผู้ชายก่อเหตุเพราะอะไรฝั่งหนึ่งมีมีดอีกฝั่งหนึ่งมีอิโต้แล้วก็มาสวนกลับเห็นคนเจ็บนอนอยู่ใช่ไหมคะนี่เจ้าหน้าที่กำลังรีบปฐมพยาบาลอยู่กำลังช่วยชีวิตอยู่ค่ะเพราะว่าคนเจ็บเนี่ยนะคะคือชายชาวเมียนมาอายุ31ปีโดนฟันหัวแล้วก็ที่แขนนั่นน่ะเห็นแขนขวาใช่ไหมคะโดนฟันแขนด้วยเป็นแผลฉกรรจ์เลยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หอพักในซอยด่านสำโรง26อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆคุณผู้ชมดูรอยเลือดที่พื้นนี่ค่ะแล้วก็เป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุมีด2เล่มนี้มีดปอกผลไม้เล่มหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็นโอ้มีดอิโต้ใหญ่เบ้อเร่อเลยส่วนอันนี้คือรอยแผลค่ะคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็เป็นเพื่อนสัญชาติชาวเมียนมาอยู่ห้องพักชั้น5ชื่อว่ามินมินทูอายุ39ปีรอตำรวจอยู่ไม่ได้หนีไปไหนนะแล้วมือซ้ายของเขาเนี่ยมีแผลก็ยึดมีดเปื้อนเลือด2เล่มเอาไว้ได้คนนี้เนี่ยแหละค่ะมินมินทูใส่เสื้อเขียวๆฟ้าๆเนี่ยนะคำให้การของมินมินทูบอกแบบนี้บอกว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยพูดไทยไม่ได้สื่อสารผ่านกำนันก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนเจ็บเนี่ยเมามาขอตังค์ซื้อเหล้าทีเนี้ยพอมาขอตังค์ซื้อเหล้าไม่ให้ฝั่งคนเจ็บก็ไม่พอใจไปเอามีดที่ห้องมาขู่ว่าจะเอาตังค์อีกแล้วก็เกิดการต่อสู้กันก็เลยคว้ามีดอิโต้ มาฟันคนเจ็บโดนไปที่หัวโดนไปที่แขนคนเจ็บคืออยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะคะของจอเนี่ยนะส่วนผู้หญิงที่อยู่ในห้องพักเดียวกันให้ข้อมูลไม่เหมือนกันนะ เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าคนเจ็บกับนายมินมินทูคนก่อเหตุทำงานที่เดียวกันไอตอนเกิดเหตุเนี่ยนะฝั่งคนเจ็บถือเหล้าไปหามินมินทูในห้องปรากฏว่ามินมินทูทุบขวดเหล้าแตกหลังจากนั้นมินมินทูก็เลยไปซื้อเหล้าใส่ถุงมาใช้คืนคนเจ็บแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตอนที่เอามาให้ไม่ได้ให้ดีๆด้วยไงคุณคิงคุณผู้ชมมาถึงปุ๊บก็มาโยน เหล้าที่อยู่ในถุงจากขวดแตกแล้วนะเหล้าที่อยู่ในถุงโยนให้ไอ้ถุงเหล้ามันก็แตกค่ะทีนี้ฝั่งคนเจ็บก็เลยบันดาลโทสะเลยเอามีดในห้องขึ้นไปขู่เท่านั้นแหละ สิ่งที่คนผู้หญิงที่อยู่ในห้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะตอนนี้มันยังไม่ตรงกันอยู่ตำรวจก็ยังไม่เชื่อคำให้การของมินมินทูคนก่อเหตุนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องมีการสอบปากคำคนเจ็บเพิ่มเติมแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ